สวัสดีครับ วันนี้ผมจะไปหาอาหารเย็นเพื่อเป็นกับแกล้มและจะไปท้าทายวงข้าวเปลือกว่าใครจะฝีมือบ้างวันนี้แปดหลังดูซิว่าจะมีอะไรให้ทานกันคืนนี้ไหม Let's go เดี๋ยวไปท้าทายก่อน Let's go come on กติกาในวันนี้เดี๋ยวไปดูว่ามันเบ็ดทั้งหมดมีกี่หลังแล้วก็หารสี่ใส่คนเท่านั้นเลือกมุมเอาว่าจะใส่กันตรงไหนแล้วมาดูว่าใครจะได้เยอะกว่ากันสำหรับคนได้เยอะไม่ต้องทำอะไรสำหรับคนน้อยๆทำกับข้าวกินด้วย Come on สาธุวันนี้ลูกไปใส่เบ็ดคอยได้สองสามตัวเด้อเพื่อที่จะชนะเขาได้
Nope.
สาธุ ลุย เอาจ้าเอ
ครับวันนี้พี่ชาเป็นตากล้องนะครับ
๋ ทำไรอ่ะทำไรกันอ่ะทำไรอ่ะโอ้ใส่เบ็ดโอ้นี่มาก่อนเลยเหรอนี่มาเลือกทำเลก่อนนะเนี่ยต้องดูก่อนว่าฝีมือเปล่า
เขาระดับเซียนแล้วเขาต้อง
เอาดูสิว่าใครจะอันนี้กว่ากันนี่พี่น็อตลองแล้วคนละกี่หลังเนี่ยเอาเหรอพี่ชาติกับพี่น็อตไอ้น็อตมากับกูเว้ย
วิธีการใส่ใส่ไส้เดือนนะครับผม เหยื่อไส้เดือนเนี่ยมันเป็นเหยื่อธรรมชาติที่อยู่กับพื้นดิน ปลาก็จะมากินหน้าดิน กินเหยื่อที่หน้าดินเพราะฉะนั้นเราเราใส่ไว้ให้มันติดพื้นดินเลย ถ้าทำเลแบบนี้นะครับ จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเขียดนะให้มันเกลี้ยงๆไว้เลยมันจะได้เห็นชัดๆนะฮะ
เอาโทรศัพท์มาเปล่า
ใช่ครับ
มาเปล่า
ตอนนี้ปลายังไม่มาหรอกครับปลาช่อนเนี่ยจะออกมากลางคืน ใส่ให้มันอยู่ในดินไปเลยแล้วก็มันก็จะเลียนแบบธรรมชาติเอง เดี๋ยวมันก็มากินเองนะครับปลา บ่อนี้ส่วนมากก็เป็นปลานิล ผมเลี้ยงเอาไว้เอง อ้าวมีทีมก็คงจะเป็นพี่ชาตินะเพราะว่าทีมทำบาปไม่ขึ้นโอ้ได้เลยได้เลยได้เลยเดี๋ยวทอดไข่ให้กิน
ถูกต้อง
<laughs> เดี๋ยวไข่เจียวเลยนะพี่ชาตินะ
ทีมนี้ เขาเรียกว่า ทีมหน้าตาดี จิตใจดีงามมีผมจอร์จฮาวดี้กับนัทข้าวเปียก
นึกว่าจะเป็นจี้ข่าวดอท
Okay.
<laughs> เดี๋ยวไปดูทำเลกันครับ นัทรู้จักคำว่าแปลนไหม
ไม่รู้จักครับพี่
รู้คำว่าแปลนก็คือมันโล่งๆมันไม่รกเท่าไหร่นะฮะ
ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่
โอ้ นี่เป็นภาษา
กดใหม่
อังกฤษครับ
ใหม่เริ่มใหม่
อังกฤษล้วน
ลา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 
แปลเหยื่อ เหยื่อหมดเหยื่อหมดแปลเหยื่อก่อน
เขามาลุย มึงมึงวางกระดินอ่ะ มันก็ไปแล้วล่ะ
ๆโอ้โห มันไม่ไปแล้วดูสภาพมันดิ มันเลื้อยไม่ได้แล้ว
ทำเดดีแต่ว่าน้ำไม่มี
ต้องไปในโซนนู้น มันมีลูกคอกอยู่ เดินตามมาเลยครับ
คอมอนครับเดี๋ยวเราต้องดูครับ อันนี้เราแอบคุยกันอย่าให้พวกมันรู้ว่าเราแอบใส่ในนี้แล้วก็ไปใส่ในบ่อด้วย
โอเค เราต้องใส่ในบ่อ
ใช่เพราะว่าเขาไม่รู้เราใส่คนละที่
เราต้อง
เรา
ถ้าเรา ถ้าเราใส่ก่อนเราชนะแน่
ถูกต้องครับ
เข้าบ้าน
เอาเอานี่ก่อนเลย
ใส่ไปไหนมั่ง
วอดปลาครับ
เนี่ยแหละหมายเราก็คือตรงนี้แหละครับ
เขาเรียกว่าภาษาไทยเรียกว่าพ่งปลา
ปักไป
พงปลา ผมใช้ตัวแกลบนะฮะตัวบ้งแกลบ
หนึ่งคันก็ได้
จริงๆปลาช่อนเนี่ยธรรมชาติของมันเนี่ย
มีเชือกด้วย
มันจะหากินตามป่าในบรรยากาศเราต้องใส่เบ็ดให้ให้ใกล้เคียงธรรมชาติที่สุดก็คือเหยื่อต้องอยู่กับพื้นเพื่อจะ
มีหมอกตัด ตัวนี้มันลง
ลดโอกาสในการเขาเรียกว่าโอกาสในการเหยื่อที่จะโดนสัตว์อื่นกินไปก่อนไม่ว่าจะเป็นหอยเชอรี่
เอาสักหลัง
หรือว่าปูแมงตับเต่าปลาซิวอันนี้ผมใส่ตรงนี้แหละฮะ
แล้วกัน ดินเต็มมือแล้ว
เอาให้มันแปะดินนิดนึง
มือตีนมัน
ติดพื้น
หลุดละ เบ็ดมันไม่ได้เบ็ดไม่ดี
เบ็ดมันไม่ดีต้องไปซื้อมาก่อน
เบ็ดเบ็ดอันนี้เป็นเบ็ดเอ่อไม่มีคมแล้วนะครับ
เออใช้ได้เหมือนกันไปเข้ามา
ดูนี่ เบ็ดหมดอายุแล้วนะครับเอ่อใช้ไม่ได้
อ่ะพี่น็อต พี่น็อตมาแลกกับผมมา
เรื่องแรกเลยใช้ไม่ได้
แลกป่ะ
ธรรมชาติไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ป่ะ
ทีมนี้ทีมทำบาปไม่ขึ้นนะฮะ
หรือว่าจะเอาป่าแบบนี้ถ่ายแบบลุยป่า อยากเป็นพี่เสกโลโซ โอ้โหโคตรเท่อะไร
อยากเป็นนั่นแหลมมอ
มาริสัน
อยากเป็นพี่ป๊อปเดอะซัน
พี่ชาติ
อยากเป็นพี่งาคาราวาแล้ว
โอ้โหพี่เล็กคาราบาวก่อนโอ้โห
ไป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 
หมายนี้ที่เราจะเอาคือหนึ่งน่าจะได้มีปลาดุกแน่นอนหมายนี้มันเอ้ามันจะได้ปลาใหญ่แล้ว
ติดปลาช่อนป๊อก
<laughs> ปลาช่อนใครวะ
ปลาช่อนป๊อกปลาช่อนป๊อก ก็ปักเรียบร้อยแล้วนะครับผมพิธีเขาเป็นคนถืออุปกรณ์ให้นะฮะอ้าวเดินหนีไปซะแล้ว
อ๋อมานี่ มามา
คือของผมเนี่ย แค่อันเดียวก็รู้เรื่องครับ คนอื่นอาจจะใช้สามถึงสี่ ของผมนี่อันเดียวรู้เรื่อง มาครับ เดี๋ยวผมจะพาบุกป่านะฮะ
นี่ เห็นนั้น
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยบาป
มึงมึงแทงจากนี่ไป
วิธีการปักเบ็ดที่ถูกต้องนะครับเราต้องให้ไส้เดือนนี้จุ่มลงไปในน้ำ ให้คันเบ็ดอยู่ข้างบน ห้ามเอาคันเบ็ดลงน้ำแล้วก็เอาเหยื่อขึ้นข้างบนนะครับอันนี้คือไม่ใช่อันนี้ผิดสูตรครับ ถ้าใส่อย่างนี้นะครับแสดงว่าเอาปลาช่อนแต่เราจะใส่ใหม่ มันต้องลงน้ำกว่านี้หน่อย ตอนนี้ติดอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ
นะจัดการเลยนะ
โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่มากเมื่อกี้ที่ว่าใหญ่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวนี้กันนะฮะ เห็นไหมครับ ทุกครั้งที่ติดนี่สายจะตึงนะฮะแล้วเราจะมาลุ้นกันนะฮะว่าเป็นปลาอะไรนะครับ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยโอ้ดิ้นแรงมากตัวนี้ต้องใช้แรงมากนะครับ โอ้ โอ้ยโอ้ยยกไม่ขึ้นแล้วโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับผมโอ้โห เป้าหมายเราประมาณห้าสิบโลครับผมเราใส่เบ็ดไปสิบคันนะครับ
ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
สองแล้วครับ
วิธีการเอาเบ็ดออกนะฮะดูตัวนี้กินลึกนิดนึง
ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย
เวลาจับปลาดุกนะฮะต้องจับลูดลงไปแล้วก็เอามือกดเงี้ยงไว้กำเงี้ยงให้แน่นนะฮะ พอกำแน่นแล้วมันจะไม่สามารถที่จะกัดเราได้ แล้วก็อันนี้กินลึกนิดนึงนะฮะ เราก็ต้องอันนี้เข้าไป มือที่กำตรงเงี้ยงมันต้องกำแน่นๆนะฮะ เพราะไม่งั้นมันจะปักเราได้โอ้กินลึก โอ้โหกินลึกมาก อืม หนึ่งหนึ่งจับ
นี่ยังไม่เอาตัวนี้ด้วย
ตัวนี้ด้วยนะฮะ ตัวที่เท่าไหร่แล้วครับนับให้หน่อยครับ
ตัวที่สี่ครับผม
ตัวที่สี่นะครับ นับให้หน่อยนะครับตัวที่สี่นะครับ
ครับผมวันนี้เราเป้าเป้าหมายอยู่ที่ห้าสิบโลนะครับ เป้าหมายของเราอยู่ที่ห้าสิบกิโลนะครับ
โอ้โหไอตัวนี้เองกูรู้ละ พูดไปก็หาว่าเราโม้อีก จริงๆการใส่บงใส่เบ็ดเนี่ยมันชิบชิบ ไม่น่าเชื่อว่ายังไม่มืดเลย ดู เดี๋ยวไปทำเมนูเลยเดี๋ยวไปเก็บผัก ทำเมนูเลยวันนี้นะฮะ แกงอ่อม ปลาดุก จะทำให้กินนะครับวันนี้แจ๋ว แบตจะหมดแล้วนะ แกงอ่อมปลาดุกครับนี่นี่พี่ให้ดูผักที่เราจะใส่ หนึ่งในผักที่เราจะใส่ ก็คือยอดมะระขี้นก เดี๋ยวมาเก็บตรงนี้แล้วก็ไปเก็บข้างหลังบ้าน ก่อนที่มันจะมืด เดี๋ยวไปไปดูเบ็ดทางโน้นด้วย ตรงโน้นก็มีอันนี้คือวัด เครื่องปรุงหลักนะครับ มันคือพริกสด มองเห็นไหมฮะ สำหรับการแกงอ่อมของเราเราจะใช้หอมแดง อันนี้เราโขกผมจะไม่โขกให้ละเอียดมาก เปิดแก๊ส ถ้าไม่มีแก๊สไม่มีไฟแน่นอนนะเจ๊ใส่น้ำมันนิดเดียว เพื่อไม่ให้ปลามันติดหม้อ ต่อไป เพื่อไม่ให้ไฟติดหม้อนะฮะ วัตถุดิบของเราลงไป พริกที่เราโขลกไว้หามๆ
นำไปลงลงคั่วกับ
กับเนื้อปลา
คั่วไปด้วยดิ
นำพริกที่เราโขลกมาคั่วกับเนื้อปลานะฮะไฟไม่ต้องแรงมากนะฮะ ทุกท่านไม่ต้องกลัวมันจะขาวนะครับ เพื่อให้เนื้อปลามันแข็งมันจะไม่แตก จริงๆปลาร้าคนอีสานทำเนี่ยเขาจะตักนะตักตอนปลาร้ามาเขาเรียกว่าตัก ตอนปลาร้ามาใส่ถ้วย แล้วก็จะเขาจะใช้น้ำแกงตักน้ำแกง มาคนๆเพื่อเอา
น้ำปลาร้า
เอาน้ำปลาร้าเอาน้ำปลาร้าลงไปโดยไม่ใช่ใส่ตอน แล้วเขาจะทิ้งไว้สักหน่อยแล้วเขาก็เขาใช้ประมาณอย่างแกงหม้อนี้ก็น่าจะใช้ประมาณ สามถ้วย
อืม
อันนี้ตักทิ้งนะฮะอันนี้ตักทิ้ง
อืม
ฟองปลาร้า ฟองที่มันเป็นฟองอย่างเงี้ยฮะเขาเรียกว่าฟองอากาศดำๆข้างบนเนี่ย
เราเอา
เอาทิ้ง
อืม
ทิ้งมันเป็นอ่าเป็นเหมือนไอ้นี่ปลาร้าแล้วก็เป็นไอ้นี่คาว
ข้าว อืม
แต่ออกได้ โอ้เดือดปุดๆเลย ปลาพวกนี้มันปลามันเป็นปลาเนื้ออ่อนปลายังตัวเล็ก
อืม
สุกเร็ว สุกเร็ว น้ำกำลังเดือดได้ที่นะฮะ ปึ้งปึ้งปลาแล้วก็ เนื้อปลาเนี่ยมันสุกง่ายเพราะว่าเป็นปลาเล็กๆนะฮะเป็นปลา
เราก็จะใส่
ปลาเนื้ออ่อนเราก็จะใส่มะเขือเพราะว่ามะเขือมะเขือกับมะเขือพวงใช้เวลาใน ในการสุกนานอยู่ มะเขือกับมะเขือพวง แล้วก็พริกอันนี้เขาเรียกว่าลูกโดดนะฮะ ที่เราใส่ลงไปพริกเนี่ย
อืม
เอาไว้กินแก้มเป็นผัก
อืม
แล้วก็มะเขือมันใช้เวลาในไอในการทำให้มันสุก มะเขือพวงด้วยก็ใส่ไปเลยเนี่ยเนื้อปลากับ
อืม
ผักมันก็จะจะสุกพร้อมกันพอดีก่อนที่จะใส่ มะระขี้นกมะระขี้นกเนี่ยใส่ ใส่ให้ไฟร้อน
อืม
เยอะๆไม่ได้
อืม
คือใส่ตั้งไฟไม่ได้ก็คือเราใส่มะระขี้นกไปเนี่ยเราต้องปิดไฟเลย
อืม
เพราะว่ายอดมะระขี้นกเนี่ย ถ้ายิ่งต้มนานยิ่งขม เราจะทำให้มีรสชาติขมอำลำเขาเรียกว่าขมแบบอร่อยๆนี่เป็นสูตรอีสานนะครับ
นี่นะฮะ อันนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกผักมะระที่เต็มไปด้วยขี้นก
ใช่ครับ <laughs> คนละอัน อันนี้คือมะระยอดมะระขี้นก เสียใจด้วยนะฮะวันนี้ข้าวคั่วหมดนะครับ ได้แค่นี้ ข้าวคั่ว ดูดิยังเห็นอยู่พี่
ใส่ไปครึ่งช้อนชา
ใส่ไปประมาณนิดเดียวเองเพราะว่ามันหมดแล้วลืมดูไม่เป็นไร
เอาเท่าที่มี
อร่อยเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วครับมานี่เลยตัดมาตอนนี้จะเสร็จแล้ว นี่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  อันนี้ขาดอย่างเดียวก็คือข้าวคั่วหมด ได้
ทำไมไม่เอาข้าวเหนียวอ่ะ
ก็ไม่ทันนึกว่าข้าวคั่วมันอยู่ นึกว่าข้าวคั่วอยู่ก็เลยไม่ได้ใส่ใส่ข้าวคั่วไปหน่อยเดียว
ก็ อันนี้เป็นเมนูที่สรรสร้างมาจาก มิสเตอร์ที
Yes
ข้าว
ข้างในเนี่ยมี เอาเป็นเนื้อก่อนนะ
เนื้ออะไร
เป็นเนื้อปลาที่เราไปใส่เบ็ดมาวันนี้
โอ้
คือปลาได้กี่ตัวเราต้องเอามามากินนะ เพราะว่าเราไปพากชีวิตเขามาแล้วใช่ครับ
จะได้ไม่บาปจะได้ไม่บาป
นี่คือการทำมาหากินแล้วเราต้องกิน
การหาอยู่หากิน
ใช่การหาอยู่หากินเนี่ยแล้วเราต้องกิน เราไม่ใช่ว่าฆ่าเขาทิ้งเขาขว้างเขาสัตว์ก็รักชีวิต แต่เราทำเพื่อ
กินได้ยัง กินได้ยัง
ยังแต่เราทำเพื่อเอาเอาชีวิตเรารอด ก็ได้มีปลาดุก มีปลาดุกแปดตัวปลานิลหนึ่ง
อ๋อ
ปลาหมอหนึ่ง ปลา
ก็ดู นั่นได้แปดตัวเลย
เออปลา
ของตายเนาะ
เอ้ย ปลาปลาหมอใหญ่อีกหนึ่ง
ก่อนก่อนกินต้องทำยังไง
อ่า ก่อนกินต้องหยิบช้อนครับ เพราะว่าเอามือ
อ๋อไม่ไม่สวดมนต์ก่อนเหรอ
ไม่มีทาง <laughs> ไม่สวดมนต์นะฮะ
เอาพี่รักลองดู
มีใครบอกว่าสวดมนต์เนี่ยอันนี้ต้องชิมก่อน
ลองดูครับชิมดู
แกงปลาร้านะฮะ
อ๋อแกงปลาร้าหรือแกงปลา
ปลาก็ได้
อาหารวันนี้สุดยอดเป็นแกงอ่อมปลาดุกขาดไปอย่างเดียว ขาดอะไรนะพี่ทีข้าวคั่วโอ้โห ถ้ามีข้าวคั่วนี้นัวแน่นอนเลยนะฮะไม่น่าเชื่อเลยนะฮะพี่ทีเนี่ยเขาเป็นคนที่นานๆทีจะทำกับข้าวสุดยอดเลยนะฮะไม่น่าเชื่อว่ามันจะอร่อยขนาดนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราอ้อและถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.